สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วครับกะ ได้นกมาใหม่2ตัวครับ กะ เสี่ยวมาขึ้นชั้นครับ กะเตรียมเสียกเตรียมหลักเรียบร้อยหลักตัวนี้ก็หลักใหม่ครับนี่ ได้หลักมาใหม่คือกัน นะครับ อันนี้เป็นทองเหลือง ทั้งเบิดเลยครับบ่มีห้อยต่อ เป็นทองเหลืองทอนเดียวครับ กึ่ง อันนี้ก็เป็นต่อสแตนเลสส่วนตัวเนี่ย ก็ได้หลัก มาใหม่ ก็ หัวทองเหลืองก็ มันก็ดีอยู่ครับแต่มันก็งาม มันงามตอนแรกๆครับหลังๆไปมันนี่เป็นสีจังเสีย เวลาเราเอาไปใส่งานดูๆครับนี่มันจะเป็นสีนี่มันจะออกเป็นออกดำๆนะครับเนาะแต่ว่าก็ ดีครับ ดีย้อนยังว่าที่นกบ่ตื่นครับว่าถ้าเป็นหัวสแตนเลสเนี่ยครับมันก็จะ นี่เวลาเราเอาไปใส่มันก็จะเหลี่ยมอยู่คือเก่า ใส่โดนมาได้ก็เหลี่ยมคือเก่าก็เป็นสีเก่าครับแต่ว่าขันทองเหลืองเนี่ยขัน เวลาเราเอาไปใส่แล้ว มันนี่ครับมันนี่เป็นสีแบบคล้ายๆเป็นสีขี้ดินนะหมู่เนี่ย นี่ครับเพราะว่าตอนอันนี้มันยังใหม่อยู่มันยังบ่ทันถึกดินถึก เขา ใส่งานครับเพราะว่าเวลาถ้าเขาใส่งานคักมันก็สิดีอยู่ ก็บ่ต้องไปปัดให้มันเงาหรอกครับ ให้มันเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศตามสภาพแวดล้อมครับนี่ให้มันเป็นสีจังซี่แล้วเนี่ย เพราะว่า เวลาเขาเอาไปต่อนกมันจังบ่ตื่นครับมันจังเป็นมันกลมกลืนกับสีขี้ดิน คันเวลา มันเหลี่ยมอยู่ตลอดเลยเอาไปต้อนมันเหลี่ยมเวลามันถึกแดดถึกหยังมัน เดี๋ยวนกมันตื่นครับเพอนกเขาแห่งเป็นนกขี่ระแวงง่ายอยู่ ก็เป็นนกนี่แหละครับก็ได้ เพิ่งมาถึงนะครับเนาะผมก็ บ่ทันแกะเบิ่งดอก แต่ว่าผมซองเบิ่งตัวนี้ห่วงขา04ครับตัวนั้น02เป็นนกในค่ายของเขานี่แหละครับก็ ผมเคยแบ่งไปได้หลายเดือนแล้วละบัดนี้เพิ่นบ่มีเวลาฝึกครับ แล้ว อาจารย์เพิ่นบ่มีเวลาฝึกบ่เล่าอันว่าสิติดธุระไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะ บาดนี้บ่มีคนเลี้ยงนกให้ครับบัดนี้เราก็เลยถามแบ่งคืน ก็ เอาคืนละครับผมก็ได้เอาคืนตัวนึงละบัดนี้อีกตัวนึงแล้วว่าบ่มีผู้เลี้ยงว่าซั่นก็เลย เราก็เลยส่งมาให้ผมเลี้ยงไว้ท่าว่าซั่น แต่ว่าคันผู้ใดสนใจก็แบ่งแล้วว่า กันแบ่งได้ก็แบ่งเลยแล้วว่าแต่ว่าตัวนั้นก็ ผมว่าที่เอาตัวนั้นแหละครับไว้ ก็บ่ทันเห็นตัวตนนะครับเดี๋ยวผมว่าที่เอาตัวถึง ใส่ชานตัวนั้นเนาะครับเนาะอันนี้เป็นชานที่ผมเฮ็ดเอง ชานหวายแท้ไม่ประดูนะครับ ส่วนหลังนี่ก็เป็นชั้นตลาดครับนี่ใส่งานเป็นหวายเทียม ก็ใส่งานตะโดนนั่นละ ก็ดีอยู่ครับ หวายแท้หวายเทียมก็ดีขึ้นเบิ่นละแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักครับผู้ใดสิมักหวายแท้หวายเทียม ก็แต่ละคนก็มักบ่คือกันก็ ครับส่วนหลักผมก็สิ เอาหลักคู่นี้อยู่กับชั้นนี้ครับ แต่ว่าส่วนชั้นนั้นผมจะเอาหลักนี่แหละ ผมจะเอาหลักตัวนี้ใส่ผมจะใส่หลักตัวสแตนเลส หัวท้องเหลืองส่วน อันนี้ผมจะเอาเก็บไว้ก่อนหลักตัวนี้ คู่นี้ผม แบ่งมา8แดงครับ คู่นี้ผมแบ่งมาได้ครับนะ8ใบแดงคู่นี้ผมแบ่งมา7ใบแดง7ใบแดง8ใบแดงส่วนมูนี่2แดงครับ ประมาณ2แดง3แดงรวมค่าส่งนี่แหละ มูนี่บ่แพงครับมูนี่ เพราะมันก็หลักบ่ใหญ่เนาะครับเนาะนี่เบิ่งใส่กันเลยเนี่ย มันก็งานคนละอย่างกันครับเนี่ยก็ ให้เบิ่งใส่กันซะละนะ เอาครับเดี๋ยว ส่วนนกนะครับเนาะสิเป็นลูกตัวใดหรือจังใดเดี๋ยวกะ เดี๋ยวผมเอาออกมาใส่ชั้นก่อนครับเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เรียบร้อยครับ ตัวแรก อืดนะครับนก ตาสวดบักคักเลยครับ <laughs> ตัวใหญ่ครับนน ห่วงขาเป็นลูกบองหลานี่แหละครับนี่ บองหลา04ครับผม นี่ครับ ห่วงขาสีแดงบองหลา04นะครับ นี่ ตัวผู้ครับ นี่ครับห่วงขา บองหลา04นี่ครับ นี่ บองหลา04นี่ครับตัวแรก ของเขาโอ้นก หิวน้ำครับนี่ แสดงว่าในกล้องใต้ อาจารย์เพิ่นบ่ได้ ใส่น้ำมาน้ำเอา กินน้ำแล้ว หางเงาดีครับ ถึงแล้วครับ ตัวแรก เรียบร้อยครับมัดสายใส่หลักเรียบร้อยครับนี่ กลับบ้านเก่านะครับเนาะกลับบ้านเกิด กลับบ้านเกิดกลับบ้านเก่า อ่ะ นี่ครับ ตัวตน สีดีลายดีครับตัวใหญ่ ก็ อ่ะครับเดี๋ยว เบิ่งตัวที่สองกันครับสิแม่นห่วงขาหยังบัดเนี่ย นี่ครับตัวที่สอง ออกมากับซัดน้ำก่อนเลยครับอันดับแรก นกหิวน้ำครับอากาศร้อน ตัวนี้เป็น บองหลา02ครับนี่ ครับ นี่ห่วงขา02แล้วครับเนาะนี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นนกตัวใหญ่ ครับ บองหลา02ครับสันใด อาจารย์นะครับเนาะอาจารย์คุณพ่อท่านใดที่สนใจ กะแบ่งครับเพราะว่าเราฝากผมเลี้ยงนั่นละ ครับ นี่ครับเดี๋ยวส่วนราคาเดี๋ยวก็จะ โทรมาสอบถามคุยกันครับว่าราคาจะไดจังได นี่ครับ ออกจากกล้องแล้ว นี่ครับนกเชื่องเชื่องทั้งสองตัวเลยครับเนี่ย นี่ครับนกเชื่องดี นิ่งครับนกนิ่งแล้วละนกพร้อมฝึกแล้วล่ะสองตัวเนี่ยแต่ว่า เราเอาลงดินหน้าบ้านแล้ว ลงดินขันแล้วครับ แต่ว่ามัน นี่แหละครับติดธุระเนาะครับเนาะติดภารกิจแล้วเราจะได้บ่อยู่บ้านครับแล้วก็จะไปเหตุงานต่างประเทศครับก็จะได้แบ่งออกทั้งสองตัว ผมก็เลย เอาน้ำเล้าไว้ตัวหนึ่งละ แต่ว่าส่วนตัวนี้นี่ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ พร้อมฝึกแล้วละราคาเบาๆ ครับหางมันก็จะมุนน้ำกองมา นกตัวใหญ่ดีครับไม่ต้องห่วง รับประกันความตัวใหญ่ครับตัวใหญ่บักคัก ห่วงขา02ชัดเจนครับ นี่ บองหลา02ครับตัวนี้ตัวพีครับตัวนั้นตัวน้อง ตัวนั้นบองหลา04นี่ครับ ตัว04โอ้หน้าตาจะแม่นคือบักบองหลาครับ ตามที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยหน้าตาคือพอบักคัก บ่รู้ว่าสิเทียบคู่ป่ะ แต่ผมลองเอาไปวางใกล้ๆกันเบิ่งมันสิเทียบคู่ป่ะ บ่น่าสิคูครับ เพิ่งมาฮอดยังงงอยู่ ยังสิงงอยู่ สงสัยกำลังงงครับ น่าจะจำบ้านเก่าบ่ทันได้เพราะว่า นกกับตัวใหญ่ดีอยู่ครับ ตัวใหญ่งามๆเลยเนี่ย ตัวใหญ่งามครับ เอาละครับเดี๋ยวผมหาหมองหอยก้อนครับบาทเนี่ย ครับผมตัว02นะครับเนาะ02ก็จะเอาไว้นี่ก่อน ครับ ส่วนตัว04ก็หอยอยู่พี่ครับ นะครับมันก็จะสิคูปะ จวดแล้วครับ จวดแล้วจวดแล้ว ตัว04จวดแล้ว นี่ครับ ยังงงอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะหาหมองหอยไหมก่อน นะครับแต่ว่าครูให้ได้ยินเสียงเราละ ตัวนี้หน้าตาคือบักบองหลาอยู่หรอครับ แต่ว่าตัวนั้นนะตัวใหญ่ ตัว02ครับจะเป็นตัวใหญ่ครับ นี่ นะครับมันเห็นบักบาโกใส่กันเอาอันนี้เอาอีกปะ นี่นะครับกัน โตตด ยังมาทำตั้งซื้อดอก ลูกบองหลาครับ ครับส่วนตัว02ครับเอาไว้ถึงพุ่น นะครับตัว02อ่ะอ้ายแล้วก็ฝากแบงค์อยู่ครับกันราคากับว่า บ่หนักปานใดกับผู้ใดสนใจอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับนกนี่แหละห่วงขาบองหลา02นี่แหละครับกะ พร้อมฝึกแล้วละ ครับบ่รู้ว่ามันสิขันจังไดนะเพราะว่ามันอ้ายเพิ่นก็เอาไปตะโดนแล้ว แต่ว่า น่าจะเป็นตัวเสียงไงนะผมจำได้เยอะตัวเนี้ย มันมี2ตัวเนาะตอนแบ่งไปกันเลย มันตัวนั่นน่าจะเป็นเสียงกลางตัวนี้น่าจะเสียงใหญ่ละ ก็ กินยากินอาหารดีแล้วละเดี๋ยวก็ ชิ้นทีชิ้นทางเดี๋ยวก็ขันครับว่าท่านคุ้นหนากันซื่อๆนี่แหละก็ มีประมาณนี้เนาะครับเนาะก็ถือว่าย้ายกลับบ้านเก่าแล้วครับสองตัวเพราะว่าอ้ายเพิ่นสิไปเมืองนอกอะ ฝากแบ่งอีก ตัวหนึ่งผมก็แบ่งมาไว้ซอยแล้วนะเพราะว่าแบ่งมาเลี้ยงนะเพราะว่า บ่มีคนเบิ่งให้ก็เลยแต่จำเป็นต้องแบ่งนะครับที่จริงนกก็หลายอยู่ครับกับ คันบ่ว่าลูกนกเจ้าของก็บ่เอามาไว้ดอกก็เอามีประมาณนี้นะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ นะครับขันแล้วขันแล้ว นะครับ ได้ยินเสียงแล้วครับพี่น้อง นี่ครับแถมครับแถมครับจบคลิปไปแล้วก็แถมน้อยนึงครับอ่ะ ถือว่า <laughs> ขันทั้งสองตัวแล้วครับนี่